สำนักเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเมืองราชบุรี มีหน้าที่กำกับ ดูแล ติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน และประสานการดำเนินงานในเขตพื้นที่อำเภอ ตรวจสอบ กลั่นกรอง และให้ความเห็นชอบโครงการ แต่งตั้งคณะทำงาน รายงานผลการดำเนินการ ปัญหา และอุปสรรค ต่อคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่ตามข้อบังคับและได้รับมอบหมาย โดยมีท่านนายอำเภอเมืองราชบุรี เป็นประธานคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเมืองราชบุรี
ในการทำงานนะครับคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเมืองราชบุรีได้แบ่งเป็น 2 ด้านใหญ่ๆนะครับหนึ่งในด้านการประชุมนะครับมีแผนการประชุมอย่างน้อยไตรมาสละ1ครั้งนะโดยมีนายอำเภอนะครับเป็นประธาน แล้วก็มีคณะอนุกรรมการนะครับที่มาจากผู้ทรงคุณวุฒิร่วมกันวางแผนนะครับกำหนดแนวทางในการดำเนินงานนะครับในการพิจารณาต่างๆนะเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับในการพิจารณาโครงการเกี่ยวเรื่องเงินทุนหมุนเวียน หรือเงินอุดหนุนพยายามสร้างมาตรฐานในการพิจารณาด้วยนะครับเพื่อเชื่อมโยงศักยภาพรวมถึงก็ เชื่อมโยงการทำงานตั้งแต่ระดับข้างล่างมานะครับตั้งแต่กลุ่มสตรีนะมาถึงคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลและเทศบาลทำให้การพิจารณาโครงการเนี่ย เกิดผลสำเร็จได้นะครับส่วนการติดตามนะครับก็ได้นำเรียนแล้วครับเราก็ ติดตามร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลและเทศบาลนะครับเน้นหลักการทรงงานนะครับคือเข้าใจเข้าถึงพัฒนาพยายามไปติดตามนะครับมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงนะครับโดยเราก็พยายามเทียบเคียงถ้าเขาขอโครงการลักษณะนี้เราก็เคยพิจารณามาแล้วก็แนะนำเขารวมถึงช่องทางการตลาดด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดหนี้เสียนะครับส่วนแนวการทำงานนะครับเราก็ยึดหลักนะครับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอีกหลักหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหลักสากลนะครับคือหลักธรรมาภิบาลนะครับคือหลักนิติธรรมการยึดระเบียบกฎหมายต่างๆพวกนี้นะครับหลักคุณธรรมหลักความโปร่งใสหลักการมีส่วนร่วมหลักความรับผิดชอบและหลักคุ้มค่านี้ทั้ง6หลักนี้ต้องไปด้วยกันนะครับเพื่อให้โครงการนะครับการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยไปสู่ความสำเร็จ
มีฐานข้อมูลการดำเนินงานกองทุนครบถ้วน เป็นปัจจุบัน ทั้งคำสั่งคณะอนุกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาสตรีทุกระดับ คำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล ทะเบียนรายชื่อลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการจัดเก็บเอกสารและข้อมูลการดำเนินงานเป็นระบบ มีการให้บริการข้อมูลข่าวสารกองทุน โดยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มีแผนการบริหารจัดการกองทุน และมีการดำเนินงานตามแผน
ค่ะ และก็พื้นที่นี้นะคะจะเป็นสำนักงาน เลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองนะคะ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนก็ได้จัดเป็นพื้นที่ที่ช่วยประชาสัมพันธ์ แล้วก็เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มาติดต่อนะคะ โดยในพื้นที่นี้นะคะก็จะมี อินโฟกราฟิกเพื่อให้ผู้มาติดต่อสามารถเข้าใจงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้อย่างรวดเร็วนะคะ โดยผู้ที่สนใจทั่วไปนะคะ ก็จะสามารถศึกษารายละเอียดในหนังสือ และก็แผ่นพับคู่มือของสำนักงานนะคะ แล้วก็อันนี้หนังสือฉบับประชาชน ผู้ที่สนใจอยากจะทราบรายละเอียดการ สมัครเป็นสมาชิกหรือแม้แต่การกู้ยืมเงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสามารถศึกษาได้จากมุมนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของ สำนักงานเราได้จัดแบบฟอร์มเพื่อผู้มาติดต่อนะคะ จะได้สะดวกในการ ลงรายละเอียดข้อมูลแล้วก็สามารถปรึกษาเจ้าหน้าที่ได้ ก็จะอยู่ในมุมนี้นะคะสำนักงานเรามีป้ายสำนักงานที่เด่นชัดนะคะ เป็นสีชมพูสดใสเข้ากับโครงการเข้ากับกองทุนนะคะ แล้วก็มีการจัดสถานที่ให้เหมาะสมสะอาดตามหลัก 5 สค่ะอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้มาติดต่อเต็มที่ค่ะ
ด้านการเบิกจ่ายงบประมาณกองทุนประจำปี 2567 ทั้งงบบริหาร งบอุดหนุน งบทุนหมุนเวียนที่ได้รับจากการจัดสรรประจำปี 2567 มีการเบิกจ่าย 100% มีการวางแนวทางในการบริหารจัดการหนี้ โดยการศึกษาคู่มือแนวทางกองทุน ศึกษาปัญหาแต่ละกลุ่ม สอบถามคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแต่ละตำบล ว่าได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาไปแล้วอย่างไรบ้าง ประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล และสมาชิกที่มีปัญหา เพื่อหาแนวทางแก้ไขร่วมกัน มีมาตรการการอนุมัติเงินกู้ โดยกำหนดวงเงินกู้ตามเงื่อนไขที่กำหนด โดยมีหนี้เกินกำหนดชำระคงเหลือคิดเป็น 7.38% ของลูกหนี้ปี 2556 ถึง 2567
มีแผนการบริหารหนี้ค้างชำระอย่างเป็นระบบโดยยึดหลัก เยี่ยม แจ้ง รับ ปรับ ไกล่เกลี่ย ฟ้อง เยี่ยม คือการเยี่ยมเยียนถึงบ้าน โดยคณะทำงานติดตามหนี้ คณะอนุกรรมการกลั่นกรองระดับอำเภอ พัฒนากรลงติดตามเยี่ยมเยียนอย่างต่อเนื่อง แจ้งค่ะ แจ้งคือการแจ้งเตือนกลุ่มลูกหนี้ที่ค้างชำระอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง เพื่อเก็บเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ในการติดตามทวงถาม รับคือการรับสภาพหนี้สำหรับลูกหนี้ที่ใกล้ครบอายุในสัญญานะคะ เพื่อเป็นการขยายอายุความ ปรับคือการปรับโครงสร้างหนี้เพื่อช่วยเหลือสมาชิกในการแบ่งชำระ ไกล่เกลี่ยคือการเจรจาตกลงเพื่อหาข้อสรุปร่วมกัน หรือหาแนวทางร่วมกัน และก็เป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย และลดขั้นตอนในการฟ้องร้องในชั้นศาล ฟ้องคือการฟ้องลูกหนี้ที่ขาดการติดต่อเพิกเฉย แล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบนะคะ ค่ะในส่วนของการบริหารจัดการหนี้ของอำเภอเมืองราชบุรีนะคะ ก็จะใช้คู่มือเล่มนี้ค่ะ คู่มือการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีฉบับเจ้าหน้าที่ เป็นคู่มือแนวทางในการบริหารจัดการหนี้
ประเภทบุคคลธรรมดา ตามฐานข้อมูลกรมการปกครอง ณ เดือนกันยายน 2566 เพิ่มขึ้นจำนวน 4,029 คน คิดเป็น 100.07% ประเภทองค์กร ตามทำเนียบการปกครองท้องที่ องค์กรสตรีอำเภอเมืองราชบุรี มีทั้งหมด 212 คณะ คิดเป็น 100.95% กลุ่มอาชีพที่ลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อป มีกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ได้รับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ได้มาลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปจำนวน 7 กลุ่ม และที่ลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบการรายเดียวจำนวน 10 ราย ถ้าคิดเฉพาะการลงทะเบียนประเภทกลุ่ม จากกลุ่มที่กู้เงินจำนวน 75 กลุ่ม คิดเป็น 9.33% มีวิธีการเผยแพร่ผ่านสื่อและช่องทางต่างๆ ดังนี้ ช่องทางออนไลน์ มีการประชาสัมพันธ์งานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ผ่านทาง Facebook Line และเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองราชบุรี ช่องทางออฟไลน์ ผ่านการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประชุมประจำเดือนขององค์กรสตรี
เทคนิคนวัตกรรมในการบริหารจัดการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเมืองราชบุรีใช้เทคนิคในเรื่องของการประชุม ซึ่งเป็นการประชุมในทุกระดับตั้งแต่ระดับอำเภอนะคะ ระดับเจ้าหน้าที่แล้วก็ลงไปสู่ระดับตำบล 1 ก็คือจะมีการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับอำเภอนะคะ ในส่วนของการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง เพื่อวางแผนการขับเคลื่อนงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอย่างเป็นระบบ และส่งต่อแผนให้กับเจ้าหน้าที่นำไปปฏิบัติ 2. การประชุมทีมงานเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในแนวทางการปฏิบัติงานและเป้าหมายของงาน รวมถึงเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคนต้องพร้อมรับฟังปัญหา และสามารถหาแนวทางแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจะต้องลงพื้นที่ และประชุมร่วมกับหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทุกตำบล 3. การประชุมหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จะเป็นการประชุมร่วมกับองค์กรสตรีอำเภอเมืองราชบุรี จัดประชุมเป็นประจำทุกเดือน ซึ่งจะมีตัวแทนจาก 22 ตำบล ตำบลละ 2-3 คนมาเข้าร่วมประชุม และรับทราบข้อสั่งการ แนวทางปฏิบัติไปดำเนินการในพื้นที่ จากการที่เราใช้เทคนิคในเรื่องของการประชุมนะคะ ก็จะส่งผลให้การดำเนินงาน การขับเคลื่อนงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอเมืองราชบุรี สามารถเชื่อมร้อย และขับเคลื่อนงานได้อย่างเป็นรูปธรรม เกิดผลสัมฤทธิ์ของงาน
ตัวอย่างผลสำเร็จของกลุ่มอาชีพสตรีอำเภอเมืองราชบุรี ที่ได้รับเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทำให้เกิดการต่อยอดอาชีพเดิมของสมาชิก สร้างรายได้และสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
กู้มา200,000 200,000นี่3คน ก็แบ่งกันไป คนละเท่าๆกัน ทำให้เราเนี่ย มีอาชีพดีขึ้น แล้วก็ไม่ต้องไปเป็นหนี้นอกระบบ เราได้เงินกองทุนอันนี้เราชีวิตเราดีขึ้นตั้งเยอะ ก็เอาตังมาต่อยอดมาสร้างอาชีพเนี่ยที่เรามีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะนี่แหละ ถ้าเราไม่ได้ตรงนี้เราก็ ไม่มีชีวิตดีขึ้นมาอย่างนี้หรอก ขอบคุณ คณะบทบาทสตรีที่ว่าให้เงินเรามาช่วยทำให้เรามีอาชีพ ขอบพระคุณมากๆเลยที่ พวกพี่ปณีได้มีอาชีพทำมาหากินที่ มีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบพระคุณเยอะๆเลยอ่ะ
ขอบคุณพัฒนาชุมชนนะคะที่ได้ช่วย มีเงินต่อยอดและหมุนเวียน มีอาชีพ มีรายได้อ่ะ ด้วย ดีทุกอย่างเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆเลยค่ะ
เป็นเงินทุนที่ ให้ดอกถูก แล้วก็ เราสามารถเอาไปต่อเติมให้โครงการเราเนี่ย หรืออาชีพที่เราจะทำเนี่ยค่ะ ได้ขยายคือขยายมากขึ้น อันนี้เราต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนนะคะ ที่มาให้ความรู้แล้วก็ มาส่งเสริมคอยแนะนำให้เรา ได้เห็นโครงการดีๆอย่างนี้ค่ะ คือ มันเป็นการกู้เงินมาในดอกที่ถูก เหมือนเงินให้ยืมอะค่ะ ไม่เหมือนเงินกู้ คือเป็นช่วยเหลือเราได้มากๆ เป็นเงินทุนให้เรา อันนี้เราต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ คือไม่มีที่ไหนได้ช่วยเราได้อย่างนี้แล้วค่ะ ก็มีแต่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ เราต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ ถ้อยคำที่สะท้อนถึงพลังของผู้หญิง แม้จะไม่มีหลักฐานชี้ชัด ว่าบทบาทสตรีเป็นไปในทิศทางใด แต่มีงานวิจัยจำนวนมากชี้ว่า ผู้หญิงมีศักยภาพในการดำเนินงาน และแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี อีกทั้งความอดทน และมุ่งมั่นตั้งใจ ทำให้ผู้หญิงหลายคนประสบความสำเร็จในระดับโลก